ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ไป
ท่วมไหม นิดใช่ไหม
เดี๋ยวพาไป
เออพาพี่ไป
ให้ตรงนี้น่าไปแจกเจ๊
เหมือนกันหมดครับ แต่ว่าเขามีโครงการ100 อิ่มแลกยิ้ม
คือยังไงอ่ะ
ค่าน้ำพริก
เหมือนกันหมดครับพี่หยิบแล้วเดินเลยครับ
น้องทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดูเลย เออ
ไม่อิ่มก็หยิบไปเลยลูก เปลี่ยนเป็นข้าวผัดได้ ได้ค่ะนี่ข้าวผัด ลิซ่านะคะจากลิซ่าเกสเฮ้าส์นะคะ วันนี้เรามาทำโครงการ 14 วัน100 กล่องนะคะ ให้กับพี่น้องชาวพัทยาจริงๆเราตั้งใจช่วยผู้ประสบภัยโควิดนะคะ ซึ่งโครงการนี้ทางลิซ่าเกสเฮ้าส์เนี่ยได้สานต่อจาก พี่ๆน้องๆที่เขาเรียนอยู่สถาบันพระปกเกล้านะคะที่กรุงเทพก็คือน้องสะใภ้นี่แหละทีนี้เขาทำมาโครงการ100 อิ่ม 50 วัน แล้วเราก็เลยเขาทำมาทั้งหมด 38 วันแล้วนะคะเหลืออีก 12 วันที่จะต้องทำต่อ แต่ว่าเนื่องจากเขามีภารกิจอะไรเยอะแยะก็เลยทำสานต่อไม่ได้ลิซ่าเกสเฮ้าส์เลยไปรับโครงการนี้มาสานต่อนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจาก น้องที่เรียนอยู่สถาบันพระปกเกล้านะคะ ร่วมกับลิซ่าเกสเฮ้าส์ค่ะเลยมาสานต่อโครงการที่พัทยาทำอีก 14 วัน100 อิ่มนะคะ ตั้งใจจะทำทุกวันวันละ100 อิ่ม แต่ว่าวันนี้เราเห็นมีพี่น้องประสบภัยน้ำท่วมเยอะ เราก็เลย
ได้เหรอ